สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมกับช่อง Mac and the Gang นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ผมมากับเพื่อนคนหนึ่งถ้าจำได้คือเขาก็มาในคลิปก่อนๆแล้ว ก็คือชื่อเก่งนะทุกคน
แล้วก็สอนกลับไปดู
อ่า วันนี้ก็คือย้อนกลับไปดูได้นะ
กลับแล้ว
ถ้าใครอยากเห็นเขาเนี่ยมีหลายคลิปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
เยาวราช
เยาวราชนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเยาวราชในทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็ มีอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปกินพาไปดู
กินเยอะแน่นอนฮะ
พาไป
ตลอดทัวร์เลย
อ่าตลอนทัวร์กันที่เยาวราชในคืนนี้นะทุกคนไปแล้วเดี๋ยวตามเราไปด้วยกัน ข้าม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 รถบินไปแล้วเว้ย
นั่นแหละคืออีกนิดเลย
เมื่อกี้เป็นการข้ามถนนที่ สมบุกสมบันมาก ข้ามถนนที่นี่ก็ต้องระวังดีๆเพราะว่ารถมันเยอะนะทุกคน
ครับ
เออ ไปเดี๋ยวเราเดินไปหาของกินกันต่อดีกว่า นะยังไม่สุดเราต้องไปหาของกินกันต่อ ครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มนะทุกคนที่เรามาที่เยาวราชนี้ ใช่ปะ
ใช่ครับ สองทุ่มฮะสองทุ่มครึ่งนะครับ
สองทุ่มสองทุ่ม เออ
เดี๋ยวมาให้ดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยคนจะเยอะแค่ไหน
เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนคืนเออ
ร้านดังๆที่เราเข้าไปดู ครับตอนนี้เราก็แวะกินร้านขนมปังนะครับร้านชื่อว่า ร้านปังปังนะฮะ จะลองสักหนึ่งชิ้นก่อนนะฮะว่ารสชาติ
ไหนสั่งอะไรไปสั่งอะไรไป
เอาสังขยาใบเตยหนึ่งนะครับ ครับผมนะครับเมนูของทางร้านก็จะมีให้เลือกเพียบเลย
นี่
ที่ร้านก็นะครับจะมีคุณป้าสองท่านขายครับก็การไปวีคุณป้า น่ารักครับ รอแล้วครับโอ้ลูกค้าเพียบเลย
ตะกี้สั่งอะไรไป
สังขยาใบเตยฮะคุณพูดผมหลายรอบไปแล้ว
อ๋อสังขยาใบเตย เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองกินนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะ เออ ปังปัง รสชาติเป็นไง
อร่อยฮะละมุน
เออ
กลิ่นใบเตย
ก็สำหรับใครที่มาก็มากินได้นะร้านนี้อ่า จะมีหลากหลายไส้ให้เลือกก็ลองมาลองมาลิ้มรสลิ้มรสกันได้
แนะนำเลยครับ
ตอนนี้คือคนเยอะมาก เยอะมากจริงๆ นี่เขาขายหนังสือด้วยนะทุกคน ขายไอติม นี่แล้วก็ร้านขายพวกสมุนไพรนะทุกคน
ร้านแจงรอน
อ๋อปลาทอดมัน
อ๋อร้านปลาทอดปลาอะไรโนลูกชิ้น
นี่คือปลาทอดมันทุกคนแต่ทำเป็นไม้อย่างเงี้ยเหรอครับขายไม้ละเท่าไหร่ครับ
โอ้น่ากินครับ
เอาเอาไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าเป็นยังไง
อ่า
มันเป็นปลาทอดมันูนะทุกคน
เรามาลองด ครับลองชิมดูครับผม
เออเดี๋ยวเราต้องลองชิมดูว่าจะเป็นรสชาติอร่อยไหมอย่างไร
ครับผม
ไม่เคยเห็นเลยนะแบบเนี้ยจริงๆตอนนี้เราก็ได้แจงร้อนมาแล้วทุกคนหรือทอดมันปลานะที่เขาบอกก็เดี๋ยวจะกินให้ดู อืม
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย ร้านก็คือจะอยู่สุดทางเลย
อ่า
นะก็ เกือบทางออกของเยาวราชแล้วก็มาลองกินกันได้นะ
โอเคครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะทุกคน
เราใช้เวลาในการเดินประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยครับ
เออแล้วก็อยากจะบอกว่าบางร้านที่เราเดินผ่านมาก็คือคนเยอะมาก
เยอะมาก
จนเราต้องยอมแพ้จริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านที่คนอาจจะไม่เยอะแต่ว่า
เด็ดแน่นอนฮะอร่อย
เด็ดแน่นอนอ่าเดี๋ยวเราจะพาไป เดี๋ยวไปเดินกันละกันต่อเพราะว่า
ส่วนร้านไหนก็ไปดูได้เลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่หลับไหลนะทุกคน ยังมีของกินอีกเยอะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันไป
ครับ
มาเออ เอาชาเย็นแล้วกัน มาลูกหนึ่ง
อันนี้สั่งอะไรไปครับ
เห็นไหมเมื่อกี้สั่งชาเย็น
นี่ชาเย็นเนาะเรามาลองร้านใหม่
ชาเย็นมีหลายมีหลายมีหลายไอ้นี่มากเลยนะมีมะพร้าวอ่อนข้าวเหนียวดำรวมมิตรเผือกมะม่วงกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ป้ายชิมก่อนก็ได้
นี่ป้าเจ้าของร้านนะฮะใจดีมากนะมีการให้ชิมก่อนด้วย
ถ้าตัวเองชิมแล้วตัวเองไอ้เนี่ย
อ๋อ เหรอ
ครับ
อันนี้ขายราคาสูงนะ ต้องรอตัวเองเท่าไหร่ไม่รู้
จะลองชิมกันนะครับ
ผมป้าให้ชิมเหรอครับ
ใจดีมากเลยฮะ
เดี๋ยว ชิมชิม
Signature
อันนี้อันนี้รสอะไรครับป้า
อันนี้คือ signature ของร้าน
ไอเด
อืม นี่ลองเอาลองลองลอง
อ๋อ ขอบคุณครับ
เนี่ยใช่ไหมคะ ชิมได้ป้าทำเองคุณลูก
อืม
มีรสชาติที่รุนแรงและเล่าร้อนก็คือมะขามกับทุเรียน
ฮะ นี่คือป้ามาขายตรงนี้ทุกวันใช่ไหม
อร่อยครับ กลิ่นนมชัดมาก
อ๋อขายตรงนี้ทุกวันขายตรงนี้ทุกวันนะทุกคนถ้าใครอยากมากิน
สี่สี่ทุ่มนี่ป้าจะอยู่ตรงก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังหรือก๋วยจั๊บเอฟ
อ๋อก๋วยจั๊บ everyday ที่เรารู้จักในนามของพุทธพุทโธนั่นเอง
รีเดย์
ที่เพจ
เราจะหัวกันอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่เรากินก๋วยจั๊บไปเผ็ดแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
ทิ้งไว้หนึ่งนะ ยังไง
เอาอะไรอะไรกินบ้าง
เริ่มจะอร่อยหรือยังนี่
อร่อยทุกอัน
เป็นกล่องกับบ้านสนใจไหมลูกลดให้ห้าสิบ
ครับที่เราสั่งไปก็จะเป็นชาเย็นหนึ่งแล้วก็ นมสดฮอกไกโดหรือ signature ของทางร้านนั่นเองครับ
ไป
น่ากินมากเลยครับ
เองปกติไว้ละห้าร้อย
อันนี้รสอะไรครับ
ที่สามที่คุณป้าให้ชิมกันนะครับ
coconut
coconut
coconut coconut
มะพร้าว ขอบคุณครับ
อืม อร่อยทุกรสเลยครับป้า
วันนี้มีโปรให้นะซื้อสองกระปุกฟรีถ้วยหนึ่ง
เหรอ ขอลองเป็นลูกก่อนแล้วกัน อ่ะเอาชาเย็นลูกแล้วก็นมสดลูกหนึ่งครับ มา
ครับ
เฮ้ยลูกละห้าสิบบาทนะถ้าใครมากินก็
ใครที่ได้ดูแล้วก็แวะมากินได้นะครับ
ใช่
ร้านไอติมของป้านะครับ ต้องไปกินก๋วยจั๊บ every day
อร่อยนะ
อันนี้คือรสอะไร
อ่า ไอที with อ่า milk
อ่า
นี่
signature นี่
รสอะไรนะรสอะไรนะ
รสนมฮอกไกโดใช่ไหมครับนมสดฮอกไกโด signature
อ๋อ ไหนลองดิลองดิ
เมื่อกี้ได้ลองชิมไปแล้วนะครับเดี๋ยวลอง
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
อร่อยฮะ
เออ
อร่อยมากกลิ่นนมนี่แบบหอมละมุนมาก
เออ
ใครแวะมาก็มากินได้ที่ร้านป้าเลย
เฮ้ยมีน้องหมาด้วย
โอ้น่ารักเลยอ่ะ
หลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็มาซื้อน้ำแล้ว
ครับเดินนานๆคอแห้ง
ชาเย็นแล้วซื้ออะไรซื้ออะไร
ชาเขียว
ชาเขียวก็ถ้าใครเดินมาในเยาวราชก็น้ำแบบนี้ก็คือจะมีขายเรื่อยๆเราก็สามารถแวะซื้อได้นะแล้วก็ช่วยให้เราแบบ คลายร้อนได้แล้วก็ สดชื่นขึ้นได้
เออ
อยากบอกคือร้านเนี้ยดูคน เยอะมากจริงๆ ขายขนมปังนะทุกคนแต่เราคงจะต่อคิวได้โอ้โหนานแน่นอนอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้านเด็ดในเยาวราชนะครับ
เออ
ร้านที่เราไปกินของป้ากันเมื่อกี้ก็อร่อยเหมือนกัน
สำหรับร้านเมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือคนเยอะมากขายขนมปังนะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในร้านเด็ดของเยาวราชนะครับ
ใช่ก็ใครมาก็
ร้านขนมปังไส้ทะลุทะลักอะไรเนี่ย
ใครมาก็มาลองกินได้นะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านสุดท้ายที่เราจะกินกันนะทุกคนก็คือร้าน ขนมหวานอีกหนึ่งร้าน
อ่าวันนี้เราเน้นขนมหวาน
วันนี้เราเน้นขนมหวานนะทุกคน
มันร้อนนะ
แล้วก็ร้านที่เรากินก็คือเรากินเฉาก๊วย
แต่กล้วยนมสดครับผม
นมสด กับเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะ
สองที่เฉาก๊วยน้ำ
ใช่ ร้านก็จะอยู่แบบท้ายๆของเยาวราชเลยก็แวะมากินกันได้เดี๋ยว เราไปนั่งที่โต๊ะกันแล้วไปรอเฉาก๊วยกันดีกว่าไป
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวจะให้ดู
อันนี้คือเฉา เฉาก๊วย น้ำเชื่อม
เฉาก๊วยน้ำเชื่อม
อ่าครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะทุกคนเดี๋ยวจะ
ชิ้นใหญ่มากฮะ
ชิมให้ดูว่าเป็นยังไง
อืมน่ากินเชียว
อร่อยอร่อย
อาหารมื้อดึก แต่ของหวานทั้งนั้นเลย เฉาก๊วยนมสดครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นี่นะฮะ ของหวานมื้อดึก เฉาก๊วยนมสด ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ลองชิมดู
ครับก็ตอนนี้เราก็พาไปกินมาหลากหลายร้านแล้วนะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะทุกคน ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกันแล้วครับ
แล้วเป็นไงวันนี้
อิ่มอ่ะ
อิ่มปะ
อิ่มอิ่มเมนูขนมหวานของหวานเลยนะ
เออแล้วเดี๋ยวไปครั้งหน้าชวนมาใหม่ มาปะ
มา
พี่ขอโทษนะที่ถ่ายรูปไม่ดี
ช่างมัน
คืออยากอยากจะบอกว่าเมื่อตะกี้ตอนก่อนจะมาขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย ก็คือถ่ายรูปให้เก่งแล้ว ถ่ายไม่ได้
ขายได้โคตรห่วยอะบอกเลยแสงมันแบบปรับไม่ได้
พี่ต้องขอโทษ
เออช่างมัน
อันนี้คือสถานี วัดมังกรนะทุกคน
วัดมังกร
ถ้าใครอยากจะมาเยาวราชแบบนี้ก็คือสามารถขึ้นรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีวัดมังกรได้เลย เดี๋ยวนี้สะดวกมาก ไม่จำเป็นต้องนำรถมาก็ได้
วัดมังกรสายสีอะไร
สายสีน้ำเงิน อ่า แล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกับใคร หรือจะไปกิจกรรมอะไรดีๆ ก็ฝากติดตามได้ที่ช่อง macthegang นะทุกคน วันนี้ก็กลับบ้านก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย
แยกย้ายกัน ครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ